สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆ ช่วงนี้สำหรับราสมุส ฮอยลุนที่สามารถยิงประตูมาได้อย่างต่อเนื่อง 6 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว ซึ่งการยิงประตู 6 นัดติดต่อกัน ก็ยังทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วยที่สามารถทำได้ และก็ยังเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนที่ 4 ที่สามารถยิงได้ 6 นัดติดต่อกัน ต่อจากเอริก คันโตนา รุด ฟานนิสเตลรอย และคริสเตียโน โรนัลโด ก็อย่างที่แฟนบอลทราบกันดีนะครับ ฮอยลุนย้ายมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวที่สูงลิ่วถึง 72 ล้านปอนด์ และก็แน่นอนการเข้ามาด้วยค่าตัวระดับนี้จะต้องตกเป็นที่คาดหวังจากแฟนบอล แต่การเริ่มต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงแรกๆ ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ เขามีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน และต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิต ซึ่งใน 3 นัดแรกเขาไม่มีชื่อทั้งตัวจริง และตัวสำรอง ก่อนจะมีชื่อนัดแรกในเกมที่แพ้ให้กับอาร์เซนอล 3-1 หลังจากได้ประเดิมสนามนัดแรก เขาก็ยังได้ลงสนามอีกเรื่อยๆ และถึงแม้เขาจะมีผลงานที่ดีในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและสามารถยิงประตูจนทำให้เขาเป็นดาวซัลโวในรอบแบ่งกลุ่ม โดยยิงไปถึง 5 ประตูจาก 6 นัด แต่ผลงานในฟุตบอลลีกของเขากลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะเขาไม่สามารถยิงประตูและแอสซิสต์ได้เลย ตลอด 14 เกมแรกที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกจนเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลงานของเขาที่ไม่สามารถยกระดับให้กับทีมได้ และน่าจะเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวของสโมสรอีกครั้ง แต่แล้วในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพลิกกลับมาเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ หลังจากโดนนำไปก่อน 2-0 และก็เป็นตัวเขาเองราสมุส ฮอยลุนที่เป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมคว้า 3 แต้ม และก็ยังเป็นประตูแรกของเขาในลีกอีกด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในฤดูกาลนี้ของฮอยลุนเลยก็ว่าได้ แต่ก็น่าเสียดายในวันที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เขามีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงสนาม ไม่อย่างนั้นการยิงติดต่อกันอาจจะมากกว่า 6 นัดก็เป็นได้ ซึ่งการที่ฮอยลุนสามารถทำผลงานได้ดีแบบนี้ก็ต้องชื่นชมในความพยายามและความมุ่งมั่นของเขานะครับ เขาเคยออกมาเปิดเผยว่า ตัวเขาเองนั้นทำงานอย่างหนักในการฝึกซ้อม พยายามเรียนรู้ และแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และฮอยลุนยังเป็นเด็กที่ถ่อมตัว คอยฟังคำแนะนำจากบรรดารุ่นพี่ เพื่อนำไปปรับใช้กับตัวเขาเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนควรจะทำ และการที่เขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถเป็นที่พึ่งของทีมได้ในการยิงประตู ก็น่าจะทำให้เอริก เทนฮากและทีมงานของเขาเบาใจลงไปได้บ้าง อนาคตจะเป็นแบบไหนก็ไม่มีใครคาดเดาได้ และฮอยลุนจะสามารถเป็นนักเตะที่เก่งกว่านี้ได้อีกหรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่ณปัจจุบัน ราสมุส ฮอยลุนน่าจะเป็นกองหน้าที่กองหลังฝ่ายตรงข้ามจะประมาทไม่ได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ